ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับว่า วันนี้ผมมีเรื่องตลกจะมาเล่าให้ฟังนะครับ เรื่องก็เป็นอย่างนี้นะครับ ก็ผมไปฆ่าคนที่เกาะลิงนะครับ โลกหนึ่ง แล้วทีนี้เขาก็หาว่าผมเนี่ย toxic ผมก็ถามผม toxic อะไร เขาก็บอกว่าผมเนี่ยไปฆ่าเขา ผมเลย toxic ผมก็เลย ว่าเตอะผมก็งง ผมก็บอกว่า ผมก็บอกไปว่าผมไม่ได้ toxic แล้วเขาก็แบบ พิมพ์ภาษาอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ไม่ใช่อังกฤษอ่ะ แล้วผมก็ว่าผมขอโทษ ทีนี้เขาก็ add เพื่อนผมมาแล้วเขาก็ ให้ผมเนี่ยไปช่วยเขา ฟาร์มเลเวล ผมก็เลยไปช่วยเขานะครับ ก็เป็นไงกันบ้างครับว่าผมก็งงจากเหตุการณ์นั้นเลยอะ งงมากๆเลยนะครับเพราะผมก็ไม่ได้ toxic อะไรนะ แล้วอีกอย่างมันก็เป็นเกม PVP ด้วย โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม ให้ผมด้วยนะครับ